สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเรียนประวัติศาสตร์กันต่อนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ ตรงกับมาตรฐานที่ สี่จุดสอง ตัวชี้วัดที่สองนะคะ ก็คือการวิเคราะห์เหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจการเมือง เข้าสู่โลกสมัยปัจจุบันนะคะ ซึ่งเรามีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือต้องการให้ผู้เรียนนะคะได้วิเคราะห์เหตุการณ์ใน ช่วงสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยและโลกอย่างไรบ้างนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงคริสตศักราชขออภัยค่ะช่วงคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบถึงหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบด้วยกันนะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่ใช้เวลายาวนานพอสมควรนะคะ มันหมายถึงอะไรนะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าอุตสาหกรรมนะคะหมายถึงโรงงานแต่จริงๆแล้วการปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการผลิตจากใช้แรงงานคนใช้แรงงานสัตว์ซึ่งเป็นการผลิตแบบครัวเรือนมาเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องจักรในระบบโรงงานนะคะเราจะเรียกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ จากภาพเห็นไหมคะว่าเราจะใช้แรงงานคนนะคะใช้แรงงานสัตว์นะคะเราก็มาเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องจักรนะคะซึ่งผลของมันเนี่ยนะคะก็จะทำให้คนตกงานนะคะในช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้จะต้องไปรวมตัวกันจนกลายเป็นการก่อตั้งสหกรณ์นะคะการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกในโลกเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะคะที่เมืองลอชเดลนะคะก็มีผลกระทบเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะแต่ก่อนจะไปดูผลกระทบเราไปดูสาเหตุกันก่อนนะคะ สาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะมีอยู่ด้วยกันสามเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็คือการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นผลมาจาก ในแต่ละที่เนี่ยมีการ ตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นต้องขอเท้าความไปตั้งแต่ยุคมีการปฏิรูปการพิมพ์นะคะที่คุณโยฮัน กูเทนเบิร์กนะคะได้ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์เราเราขึ้นมาเป็นครั้งแรกในโลกนะคะก็เลยทำให้ มี นักวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องการที่จะประดิษฐ์สิ่งที่แตกต่างไปจากโยฮันกูเทนเบิร์กนะคะแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่ออย่างโยฮันเคปเลอร์เป็นคนแรกใช่ไหมคะแล้วก็มีคนอื่นอีกมากมายรวมไปถึงการประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพื่อที่จะเอามาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่าการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะเป็นจุดของการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการปฏิวัติทางเกษตรกรรมซึ่งมันก็ต่อจากทางด้านวิทยาศาสตร์นี่แหละค่ะพอมีการประดิษฐ์ขึ้นมาเครื่องใช้หลายๆอย่างนะคะจนในที่สุดก็มีการประดิษฐ์ เป็นเครื่องแบบเขาเรียกไงเครื่องหว่านเมล็ดอะไรเงี้ยเครื่องเก็บเกี่ยวผลผลิต เครื่องไถอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เพื่อเอาไปใช้ทางการเกษตร ก็เลยมีการต่อยอดเพื่อเอามาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ประเทศอังกฤษเป็นชาติแรกของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็เพราะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยมีความมั่นคง และมีเสรีภาพทางการเมือง ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการประท้วง การเเปลี่ยน ระบอบอะไรใด ๆนะคะ ทุกคนให้อิสระเสรีภาพมากเลย แล้วก็มีความมั่นคง ก็เลยสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของวิทยาศาสตร์เกษตรกรรมจนกระทั่งอุตสาหกรรมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นสาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ พัฒนาการของอุตสาหกรรมทอผ้าในอังกฤษเนี่ยนะคะ เมื่อ ตอนต้นเราได้บอกแล้วนะว่าประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรก อุตสาหกรรมแรกของเขาคืออุตสาหกรรมทอผ้า เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยปัจจัยสี่ในเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะเเครื่องนุ่งห่มนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถที่จะไปจำหน่ายที่อื่นได้ ถ้าอาหารเนี่ยสมัยก่อนยังไม่เปิดกว้างที่จะกินของชาวต่างชาตินะคะ ที่อยู่อาศัยอันนี้ก็ยังไม่ฮิตในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือในเรื่องของของ ของที่อยู่เอ่อโทษทีค่ะของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ เพราะฉะนั้นอังกฤษเลยเลยคิดนะคะหนึ่งในปัจจัยสี่นั่นก็คืออุตสาหกรรมทอผ้าเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายเอาไปขายสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศตนเองได้นะคะ เริ่มที่จอห์นเคเลยนะคะ ประดิษฐ์กี่กระตุกขึ้นมานะคะ ตอนแรกใช้เป็นการทอผ้าช่วยคนเนี่ยมันจะช้ามาก จนกระทั่งจอห์นเคคิดกี่กระตุกที่มันกระตุกแล้วมันกระสวยมันจะวิ่งผ่านไปชุบชับชุบชับชุบชับมันจะได้เร็วขึ้นนะคะพอ ประดิษฐ์ได้แบบนี้มันจำได้มันไม่พอนะคะ เจมส์ฮาร์กรีฟก็เลยประดิษฐ์อะไรอีกคะเครื่องปั่นด้ายทีละสิบหกเส้นอันนี้เป็นชื่อนะคะชื่อว่า spinning jenny นะคะพอได้มาแบบนี้ปุ๊บยังทอไม่ทันอีกนะคะก็เลยต้องมีเครื่องปั่นด้ายนะคะโดยริชาร์ดอาร์คไลนะคะใช้พลังงานน้ำแทนนะคะเพราะว่าใช้คนปั่นเนี่ยมันมันเหนื่อยเนาะนะคะก็เลยต้องใช้พลังงานน้ำแทนเรียกว่า water frame แล้วก็ใช้ แรงงานม้านะคะที่ชื่อว่า power loom โดยคุณเอ็ดมันด์คาร์ทไรท์นะคะคุณเอ็ดมันด์คาร์ทไรท์และก็สุดท้ายก็พัฒนาปรับปรุงไปมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมีการประดิษฐ์เป็นเครื่องจักรไอน้ำของเจมส์วัตต์ขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูพัฒนาการพร้อมๆกันจากรูปภาพค่ะ นะคะสมัยก่อนเราจะใช้กระสวยลำบากนะคะก็เลยมีเครื่องปั่นด้ายนะคะแบบที่หนึ่งพัฒนาการมาเป็นแบบนี้นะคะเครื่องปั่นด้ายไหมคะนะสามารถที่จะปั่นได้ดีขึ้นดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็เอามาใช้ทอผ้านะคะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งก็สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศอังกฤษนะคะ ระยะของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามระยะด้วยกันนะคะ ยุคแรกนะคะเราเรียกว่ายุคเครื่องจักรไอน้ำบางคนเรียกว่ายุคเหล็กก็ได้นะคะ อังกฤษเนี่ยเป็นชาติแรกเลยนะคะที่เริ่มเกิดขึ้นนะคะก็เอาเครื่องจักรนี่แหละนะคะเอ่อเอามาใช้ตอนแรกก็ใช้ในเครื่องปั่นไฟต่อมาก็มาพัฒนามาเป็นรถมาเป็นเอ่อเรียกอะไร ยานพาหนะในการที่จะขนส่งด้วยกันโดยใช้ถ่านหินเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ เราเลยเรียกว่ายุคถ่านหินก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมท่านแรกเลยนะคะก็คือคุณ เจมส์วัตต์นะคะที่ได้ประดิษฐ์นะคะเครื่องจักรไอน้ำที่เอามาใช้เนี่ยค่ะ ในการพาหนะขนส่งนะคะ แล้วก็มีทำเป็นรถไฟเครื่องจักรไอน้ำนะคะ อันนี้ใช้พลังงานถ่านหินนะคะ ซึ่งมันให้ความร้อนมากกว่าถ่านทั่วๆไปนะคะ และประเทศไทยเราก็มีเครื่องจักรไอน้ำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันใช้ไม่ได้แล้ว แต่สามารถที่จะไปดูพิพิธภัณฑ์ที่การรถไฟได้นะคะ ยุคนี้เป็นยุคเครื่องจักรไอน้ำนะคะ เครื่องจักรไอน้ำหรือเรียกว่ายุคถ่านหินก็ได้นะคะ สำหรับยุคที่สองนะคะ เริ่มที่ประเทศเบลเยียมนะคะ ก็พัฒนาต่อยอดจากประเทศอังกฤษนะคะ เนื่องจากว่าถ่านหินเนี่ยบางประเทศไม่มีใช่ไหมนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามีมันก็ใช้หมดไปเนาะ ก็เลยต้องมีพลังงานน้ำมันนะคะ แก๊สแล้วก็พลังงานไฟฟ้ามาใช้แทนถ่านหินนะคะ ซึ่งมันก็ พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถยนต์คันแรกของโลกนะคะ โดยคุณ <laughs> คุณ เบนซ์นะคะ คุณ คาร์ลเบนซ์นะคะ ที่ได้ประดิษฐ์รถยนต์คันแรกของโลกเพื่อที่จะมาใช้ในการ มาใช้ในการสัญจรนะให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แต่นี้เป็นรถสามล้อเนาะ เดี๋ยวก็พัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะโทมัส ปาร์เกอร์ก็ได้ผลิตรถยนต์ที่ใช้ ชาร์จแบตเตอรี่ แต่อันนี้ยังไม่ได้ถือว่าเป็นรถยนต์คันแรก แต่ถ้าเป็น Focus นะคะ อันนี้นะ ถือว่าเป็นเป็นรถยนต์อันแรกนะคะ ที่ใช้ใช้ไฟฟ้าในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ ก็ไปดูได้ของจริงยังอยู่นะคะ ที่ประเทศเยอรมนี เห็นไหมคะว่าพัฒนาการในยุคที่สองก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่หมดค่ะ เรายังพัฒนาต่อเข้าสู่ยุคที่สามค่ะ ยุคที่สามนะคะ เป็นยุคอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นยุคอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการสื่อสาร มีการคมนาคม ประเทศแรกที่เริ่มก็คือสหรัฐอเมริกานะคะ ด้วยความที่โอ้มันห่างไกลกันเนาะ ติด เอ่อ ติดต่อกันลำบากนะคะ ก็เลยต้องมีโทรศัพท์รุ่นแรก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลนะคะได้ประดิษฐ์โทรศัพท์นะคะแล้วก็เริ่มมีโทรเลขเกิดขึ้นนะคะทุกประเทศทั่วโลกก็เริ่มมีนะคะเริ่มมีอันนี้ก็จะเป็น พัฒนาการของโทรศัพท์ในการที่จะเอามาใช้ติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันสามารถที่จะข้ามทวีปได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันแล้วก็พัฒนามาเป็นโทรศัพท์แบบนี้นะคะรวมกระทั่งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรเงี้ยก็เริ่มมาจากในยุคที่สามนั่นเองเห็นไหมคะว่าชีวิตคนเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเอง ค่ะผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนอกจากจะมีความสะดวกสบายในชีวิตนะคะมีเครื่องอำนวยความสะดวกยังไม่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 เพียงเท่านั้นนะคะยังมีผลอื่นๆอีกอย่างแรกก็คือ เกิดการแข่งขันกันแสวงหาอาณานิคม ทุกประเทศเนี่ยนะคะก็เริ่มมีโรงงานนะคะเป็นของตัวเองเพื่อสร้างความมั่นคงแต่บางอย่างเนี่ยมันไม่มีวัตถุดิบนะคะก็เลยทำให้ต้องไปหาวัตถุดิบจากทวีปเอ่ออื่นๆหรือประเทศอื่นๆยกตัวอย่างอย่างอังกฤษเนี่ยนะคะอังกฤษก็เป็นโรงงานทอผ้าใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ทอผ้าคือฝ้าย ซึ่งอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศหนาวปลูกฝ้ายไม่ได้อยู่แล้วเขาก็จะต้องหาแหล่งฝ้ายนะคะซึ่งแหล่งฝ้ายก็ต้องอยู่ในเขตร้อนอย่างเอเชียบ้านเรานะคะซึ่ง เออก็มีปลูกฝ้ายเยอะแยะเลยอย่างอินเดียนะคะ อังกฤษก็เลยซื้อแต่ว่าการซื้อกับการเป็นอาณานิคมเนี่ยมันก็จะ เรียกอะไรคะจะจะจะลดต้นทุนไปได้นะคะก็เลยทำให้เกิดยุคล่าอาณานิคมนะคะแล้วคราวนี้ประเทศในยุโรปก็จะอยากได้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเงี้ยก็เลยทำให้เริ่มขัดกันนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็อยากที่จะได้ดินแดนในแถบเอเชียหรือว่าในแถบอเมริกานะคะก็เลยทำให้มี ความขัดแย้งกันเล็กๆนะคะเพราะว่าแย่งกันหาอาณานิคมนั่นเองนะคะอันที่สองตามมาก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่ะเจ้าของโรงงานแน่นอนก็ต้องมั่งคั่งร่ำรวยนะคะส่วนคนที่เป็นลูกจ้างนะคะหรือเรียกว่าชนชั้นกรรมาชีพนะคะก็จะ เรียกจะอะไรคะก็จะมีรายได้น้อยกว่าอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้มีแนวคิดในเรื่องของเศรษฐกิจที่แยกออกเป็นแบบทุนนิยมกับแบบสังคมคอมมิวนิสต์ที่ทุกคนต้องมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะก็เป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน นอกจากนี้อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของการแพทย์พัฒนามากขึ้นนะคะเอาง่ายๆคือคนตายยากลงนะคะเพราะว่ามียารักษาโรคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้แค่ทำสิ่งอำนวยความสะดวกนะรวมไปถึงทางด้านการแพทย์ด้วยนะคะก็เลยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยชีวิตคนได้มากขึ้นก็เลยทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ อีกอันนึงตามขึ้นมาแน่ๆก็คือขยายสังคมเมืองค่ะนะคะเนื่องจากว่าพอมีโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนะคะคนที่อยู่ชนบทนะคะก็อยากได้งานทำเนาะและยิ่งบางประเทศนะคะที่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอาศัยฝนฟ้าในการที่จะทำอาชีพเกษตรกรรมโอ้ไม่เอาแล้วก็เลยละทิ้งเพราะนั้นก็เลยเกิดปัญหาสังคมขึ้นมามีการอพยพนะคะจากชนบทนะคะเข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้นประเทศไทยนี่เห็นชัดเลยนะคะแล้วก็พอมาอยู่ในเมืองมากขึ้นที่อยู่ไม่พอเป็นไงคะชุมชนแออัดหรือสลัมก็ตามมา มลพิษก็ตามขึ้นด้วย เพราะว่าโรงงานเกิดขึ้นอย่างมากมาย เห็นไหมคะว่าเหล่านี้เป็นผลของอุตสาหกรรมนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาติก็ลดลงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นป่าไม้หรือเชื้อเพลิง อันนี้เป็นผลกระทบทางด้านดีและด้านเสียของการปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบก็คือ air pollution นะคะ ยิ่งโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมีความก้าวหน้าในเรื่องของการขนส่งคมนาคมใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ มันก็ยิ่งทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สะสมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวทั่วโลกนะคะ ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพวงที่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงนะคะว่าเออมันมีผลต่อทรัพยากรที่ลดลงด้วย อย่างถ่านหินบ้านเราเนี่ยมีหมดไปแล้วนะคะ เหลืออีกไม่มากแค่นั้นเอง น้ำมันบ้านเราก็เคยมีนะคะ แล้วว่าก็ลดน้อยลงจนเหลือจะแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะคะ รวมทั้งป่าไม้นะคะ พอมีโรงงานเกิดขึ้น ตอนแรกอยู่กรุงเทพใช่ไหม เริ่มขยายออกไปสมุทรปราการ เริ่มออกไปที่สระบุรี เริ่มไปที่ระยอง ไปมาบตาพุดอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละที่เนี่ยมันก็ต้องใช้พื้นที่นะคะ ก็มีการถากถาง แล้วก็เลยทำให้ป่าไม้ลดลงนะคะ ยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้พื้นที่ป่าไม้ของเราก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า ซึ่งถ้าย้อนกลับไปอีกเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว อันนั้น ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอง แต่นี่ก็ดีขึ้นแล้ว เพราะว่าคนไทยร่วมมือกันในการที่จะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมขึ้นมา ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติ เอส ดี จี นะคะ ที่ต้องการพัฒนาความยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแหละที่พวกเรานะคะ ที่จะพัฒนาทั้งความเจริญแล้วก็พัฒนาสิ่ง เอ่อ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยนะคะ ถ้าเราพัฒนาความเจริญทางวัตถุได้มากฉันใด เพราะฉะนั้นอย่าลืมพัฒนาจิตใจให้เป็นพลเมืองที่ดีในการที่จะรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนี้ให้อย่างยั่งยืนนะคะ เป็นพลเมือง เป็นพลโลกที่ดีไม่ยากนะคะ ถ้าลงมือทำกันในวันนี้นะคะ หวังว่าพวกเราจะได้ความรู้ในเรื่องของปฏิวัติอุตสาหกรรมเพื่อที่จะไปไปวิเคราะห์กันในชั่วโมงเรียนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ อย่าลืมเป็นพลโลกที่ดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ